การกลับมาของ Z900RS 2026 ครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของเวอร์ชัน SE ครับ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และก็เทคโนโลยีเนี่ยจัดหนักเกินเบอร์ความเป็น modern retro ไปเลย ราคาเปิดตัวแบบนี้ไม่เล่นไม่ได้เลยนะฮะ
นี่คือน้ำมันเครื่องที่คนญี่ปุ่นให้จากใจ เอเนออสให้คุณสนุกพุ่งไปในทุกเส้นทาง เอเนออสน้ำมันเครื่องชั้นนำจากญี่ปุ่นที่ให้คุณมากกว่าน้ำมันเครื่อง
กลับมาแล้วครับ Kawasaki Z900RS เวอร์ชัน SE 2026 ครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้ลองขี่แล้วเนี่ย feeling มันเกินคาดจริง ๆ ครับ อย่างแรกเลยนะ เอกลักษณ์ของความเป็น Z900RS นั่นเองครับ การสานต่อตำนานของ Kawasaki 900 Super 4 หรือว่า Z1 นั่นเองครับ รถคันนี้ก็เป็นบิ๊กไบค์4สูบเรียงในสไตล์สปอร์ตคลาสสิกของ Kawasaki วัยรุ่นยุค 90 หลายคนก็บอกว่ามันใช่รถของโอนิสกะ เอเคจิหรือเปล่าครับการ์ตูนเรื่อง GTO ครับพระเอกนะที่เป็นคุณครูจอมกวนเขาก็ขี่ตัว Z2 อยู่ซึ่งตัวนั้นก็เป็นตัว 750cc นั่นเองครับดีไซน์ก็จะคล้ายๆกับตัว Z900RS ตัวนี้เลยครับสำหรับเวอร์ชันนี้ 2026 เนี่ยก็หน้าตายังคงรักษาเอกลักษณ์ไว้ไฟหน้ากลมนะครับระบบไฟส่องสว่างเป็น LED นะฮะตัวไฟเลี้ยวเป็นแง่มุมของความสปอร์ตครับด้านท้ายนะครับสังเกตว่านั่นคือตูดเป็ดสไตล์คาวาซากิที่มีมาหลายรุ่นเลยนะครับแล้วก็มีไฟท้ายที่เป็น LED เช่นเดียวกันครับเรือนไมล์คู่นะครับด้านซ้ายเป็นวัดความเร็ว ด้านขวาคือวัดรอบนะครับเรือนไมล์เป็นทรงลูกกระสุนครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขาได้ใส่เทคโนโลยีใหม่มาคือเป็น LCD ที่ให้ฟังก์ชันค่าต่างๆ มาค่อนข้างครบครับการเซตทริปได้2ทริปนะครับดูอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง แล้วก็ดู range ถังน้ำมันโชว์เรื่องของเลขเกียร์และโหมดของ TC นั่นเองครับเขาดีไซน์ประกับฝั่งซ้ายครับเป็นปุ่ม control การปรับหน้าจอดิจิตอลของเขา การเลือกโหมดของ KTRC ที่เป็น 1-2 เนี่ยก็กดที่ปุ่มฝั่งซ้ายได้เลยง่ายๆสะดวกครับตัวเบาะนั่งสังเกตว่าเขาทำเป็น 2 ตอน แล้วก็มี belt รัดมาให้ด้วยครับตัวกระจกมองข้างครับก็เป็นก้านสั้นแล้วก็ เป็นใบแบบทรงกลม ปรับนิดเดียวก็อยู่เลยครับ แล้วก็ให้มุมมองที่ดีนะตัว main frame ครับที่เป็นท่อทรงกลมเนี่ยร้อยเรียงไปกับเครื่องยนต์ได้อย่างพอดีมากๆครับตรงนี้ก็ส่งผลถึงเรื่องที่ 2 ครับ การควบคุมนั่นเองครับ Z900RS SE ครับเป็นรถที่ขี่สบายมากๆครับหลังไม่ได้ตรงมากมีโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยตามสรีระของความเป็นสปอร์ตเป็นท่านั่งที่ใช้เวลานานๆกับรถแล้วเนี่ยยังไม่มีความรู้สึกว่าเมื่อยเลยนะก็มีเป็น100กิโลนะก่อนจะมาถึงตรงนี้ตำแหน่งการนั่งเนี่ยไม่มีน้ำหนักที่เทลงมาที่ตรงเอวมากทำให้มีความรู้สึกว่าสบาย control ง่าย มีความคล่องตัวสูง น้ำหนักของตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 216 กิโลกรัมครับถังน้ำมันของเขาก็มีความจุอยู่ที่ 17 ลิตรครับเป็นถังทรงหยดน้ำเวลาที่ขับขี่แล้วเลี้ยวโค้งหรือว่าหมอบกระชับกับรถเนี่ยตำแหน่งของการยกเข่ามาหนีบตรงถังเนี่ยมันพอดีเป๊ะเลยครับสำหรับ Z900RS คันนี้ครับแฮนด์นี้ค่อนข้างจะแฟลตนิดนึงนะแล้วก็ไม่ได้ยกสูงมากครับขับขี่สบายคล่องตัวดีมากการทรงตัวไม่ว่าจะเป็นความเร็วสูง หรือการเลี้ยวตัวรถมีความ smooth มากครับคาวาซากิเขาไม่ได้แค่ทำรถแรงแต่ทำรถที่แรงแล้วก็ขับขี่ control ได้ดีด้วยนั่นเองครับตำแหน่งความสูงของเบาะนั่งอยู่ที่ 820 มิลสำหรับรุ่น SE ครับสำหรับคนที่รูปร่างใกล้เคียงผมก็คือประมาณ 160 เซนเนี่ยขับขี่รถคันนี้ก็ไม่ได้เป็นภาระครับในจังหวะของการลองหมอบนะครับด้วยความที่รถคันนี้มี space ในการจัดท่าค่อนข้างสูงนะไม่ล็อกท่ามากเกินไป ถึงจะมีสรีระที่ขับขี่ง่ายนุ่มนวลนะครับแต่ว่าการขี่ความเร็วสูงยังไงก็ตามครับร่างกายเราก็ต้องปะทะลมเต็มๆอยู่ดี ดังนั้นถ้ามีชิวหน้าติดตั้งตอนออกทริปเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นจุดที่ลงตัวที่สุด มาถึงเรื่องที่ 3 ครับขุมพลังนั่นเอง Z900RSSE 2026 นั้นยังคงใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง ระบายความร้อนในน้ำครับมีการปรับเปลี่ยน detail ภายในของเครื่องยนต์มาพอสมควรเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นลิ้นปีกผีเสื้ออิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็ปรับตัวทางเดินดีนะครับปรับ cam profile ด้วยนะครับแล้วก็ไปลดเรื่อง ECU ตรงข้อเหวี่ยงลง 10%แต่ไปเพิ่มกำลังอัดเป็น 11.8 ทำให้รอบต้นนั้นมีความมันมากขึ้น แล้วก็รอบกลางปลายนะครับยังคงเป็นจุดเด่นก็คือมี performance สูง สามารถวิ่งทะลุ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างสบายๆ ซึ่งเรือนไมล์ของคันนี้อยู่ที่ 240 Z900RS SE เนี่ยสามารถวิ่งจมไมล์ได้เหมือน Kawasaki Big Bike หลายรุ่นเลย อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่สามารถดูจากหน้าจอ LCD ได้เนี่ยขับขี่วันนี้กินน้ำมันประมาณ 16-18 กิโลเมตรต่อลิตรครับ feeling ของเกียร์ Z900RSSE 2026 นะเป็นเกียร์ที่ค่อนข้างชิด 1 2 3 4 นี่คือชิดเลยครับ การเรียกรอบต่อเนื่องไล่เกียร์ได้มันมากๆครับ แล้วก็ 5 6 มี range กว้างนิดนึง สามารถทำความเร็วปลายในเกียร์ 6 ได้ รถคันนี้มี Assist Slipper Clutch ครับเขาทำเพลาลูกเบี้ยว 2 ตัวครับ แยกเลยครับทำให้การเข้าเกียร์ไม่ว่าจะ up หรือ down มันมีความ smooth สูงมากๆ ยังมี Quick Shifter มาให้ด้วยทำให้การเข้าเกียร์เป็นไปอย่าง smooth ขี่ง่าย แล้วก็ไม่มีอาการสะดุดของการต่อเกียร์เลย ขี่มันมากๆครับ ประเด็นที่ 4 ก็คือเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์และก็เทคโนโลยีนั่นเองครับ รถคันนี้เขามีสมองกล IMU 6 แกนมาให้ครับทำให้ Kawasaki สามารถวางโหมด KTRC ก็คือ Kawasaki Traction Control มาได้ถึง 2 โหมดครับ เลือกโหมดได้ตรงประกับฝั่งซ้ายนั่นเองครับ ผมก็ได้ลองปรับโหมดใช้ทั้ง 2 ตัว วันนี้เราเดินทางมาจังหวัดลพบุรีครับ ก็จะมีเรื่องของกรวดตามโค้งเยอะมาก ผมก็ปรับไปที่ตัวโหมด 2ทำให้ขี่รถได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนั่นเองครับ อาการของล้อหลังเนี่ยก็ smooth แล้วก็เกาะถนนได้ดี รถคันนี้ก็ยังมี Cornering ABS นั่นเองครับ เราสามารถแต่งความเร็วในโค้งโดยการใช้เบรกได้ ถ้าหากว่าเราขี่ด้วยความเร็วที่ล้นเข้าโค้งไปแล้วเราเบรกในโค้งเพื่อจะชะลอความเร็วให้เราสามารถเลี้ยวได้เนี่ย การมี Cornering ABS ทำให้ ABS มันทำงานสัมพันธ์กับการเลี้ยวเราได้อย่างพอเหมาะพอดีโดยที่ไม่เกิดอุบัติเหตุในโค้งนั่นเองครับ ยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันคือเรื่องของ Kawasaki Cornering Management Function ครับเขาจะตรวจสอบพารามิเตอร์ของเครื่องยนต์และแชสซีตลอดโค้งครับ ตั้งแต่เข้าโค้งผ่านจุดสูงสุดไปจนถึงทางออกโค้ง โดยควบคุมแรงเบรกและกำลังเครื่องยนต์เพื่อให้การเปลี่ยนจากการเร่งความเร็วเป็นการเบรกและกลับมาเป็นปกติเป็นไปอย่างราบรื่น ป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในการเลี้ยวโค้งนั่นเองครับ Kawasaki ยังเพิ่มความสบายให้กับ biker ที่เดินทางไกลก็คือเขามีระบบ Cruise Control มาให้ด้วยครับอยู่ที่แฮนด์ฝั่งซ้ายครับซึ่งตรงนี้เวอร์ชัน standard ไม่มีนะด้านแฮนด์ฝั่งขวาครับยังมีพอร์ต USB Type C มาให้ด้วยนะครับการ on ระบบรถเนี่ยก็ใช้กุญแจแบบดอกอยู่ฝาถังน้ำมันเป็นบานพับเปิดปิดง่ายนะครับมีแอปพลิเคชันนะครับ Rideology The App สามารถเชื่อมโทรศัพท์ของเรากับตัวรถได้ เรื่องที่ 5 แล้วครับระบบช่วงล่างครับโช้คหน้า Upside Down ขนาดแกน 41 มิลลิเมตรครับสามารถปรับค่าได้อย่างสมบูรณ์แบบครับโดยเฉพาะการปรับ preload นั้นเป็นการปรับตามสรีระของคุณนั้น อันนี้ถือว่าดีมากๆครับให้มาแบบไม่กักเลยโช้คหลังแบบเดียว สังเกตว่าองศาของการวางโช้คเนี่ยให้นอนลงครับก็มีผลดีมากๆนะในการขับขี่นิ่มนวลมากการ bump แล้วเก็บอาการของการสะเทือนเนี่ยเก็บได้ดีเยี่ยมจริงๆครับ Öhlins S46 นั่นเองครับก็เป็นวาล์วใหญ่ลูกสูบใหญ่ 46 มิลเลยครับโช้คหลัง Öhlins นั้นปรับได้สมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็น compression rebound และ preload แล้วยังเป็นการปรับที่ไม่ได้จำกัดคลิกด้วย เราสามารถปรับได้อย่างละเอียดตามสไตล์ที่เราขับขี่นั่นเอง อันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากจริงๆสำหรับช่วงล่างของ Z900 RS SE 2026 ครับมันมีเฉพาะในรุ่น SE นะสำหรับช่วงล่างที่เป็นโช้คหลัง Öhlins แบบนี้ครับก็มาถึงเรื่องที่ 6 ครับคือเรื่องของระบบเบรกนั่นเองครับระบบ ABS หน้าหลังเนี่ยก็มี Cornering มาให้นะครับ Perfect แล้วในการป้องกันการล้อล็อกทุกสภาวะปั๊มหน้าครับ Brembo M4.32 ครับเป็น Radial Mount 4 ลูกสูบครับดิสหลังก็เป็น Caliper 2 ลูกสูบจาก Nissin ครับส่วนปั๊มบนนะก็เป็นปั๊มที่มีก้านเหรียญปรับมือเบรกมือคลัตช์ได้ครับการสั่งการเบรกเนี่ยมีความนุ่มนวลสูงนะครับให้เบรกดีๆแบบนี้ก็อยู่ตัวเลย ซึ่งจริงๆแล้วก็มีเฉพาะในเวอร์ชัน SE ด้วยนะเวอร์ชันธรรมดาก็ไม่ได้ปั๊ม Brembo แบบนี้นะครับสิ่งที่มาคู่กันอีกอย่างก็คือเรื่องของยางเวอร์ชันนี้ก็ให้ Dunlop Sport Max มาครับยาง Dunlop Sport Max ก็จะเหมาะสำหรับการขับขี่ on-road ทั่วไปมากกว่า ก็เป็นยางที่ใช้งานได้นะครับแล้วก็ให้ไซส์ยางมา match กับความเป็นตัวรถได้อย่างพอดีเช่นเดียวกัน มาถึงเรื่องสุดท้ายนะเรื่องของราคาจำหน่ายนั่นเองครับ Kawasaki Z900RS เวอร์ชัน Standard เปิดมาที่ 49,000 บาทครับส่วนคันนี้นะครับถังน้ำมันสี fireball แบบนี้ดั้งเดิมแบบ Z1 นะครับฟังก์ชันที่จัดหนักให้มาแบบไม่กักราคาจำหน่ายนั้นเปิดมาแค่ 449,000 บาทเท่านั้นครับผมโอ้โหเป็นราคาที่บอกเลยว่าราคาดีมากๆครับช่วงเปิดตัวเขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยก็คือแถมฟรีประกันภัยชั้น1ครับจดทะเบียนพรบแล้วก็ยังมี voucher อีก 10,000 บาทด้วยครับสวยขี่ดีสมรรถนะสูงมากนะครับช่วงล่างเรียกว่า perfect เลยครับถ้าคุณเป็นแฟนคาวาซากิหรือเป็นคนที่ชอบมอเตอร์ไซค์ในสไตล์นี้จัดเถอะครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับทิ้งท้ายด้วยข้อสังเกตเล็กน้อยที่ผมมีต่อรถคันนี้นะครับบางจุดก็เดิมๆก็อาจจะขาดความกลมกล่อมไปเล็กน้อยเช่นกระจกก็เป็นกระจกติดปลายแฮนด์น่าจะลงตัวกว่าแล้วก็ชุดเกียร์โยงสักชุดหนึ่งก็ทำให้รถคันนี้สมบูรณ์แบบมากขึ้นในสไตล์ Japanese Bike แบบนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจที่ทำให้เรานั้นผลิตผลงานดีๆแบบนี้มาฝากทุกคนต่อไปครับคราวนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ